โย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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกูแล้วมันต้องลาหรือเจมเทียวหรือจานเล จานเลลิ้นเหลวจานเลลิ้นเปี้ยเลซองสีเหลืองแผ่นอร่อยกรอบกรอบหรือแผ่นหยักก็มีแผ่นเรียบก็มีชอบกินแผ่นไหนเลรส original โรยเกลืออร่อยครับผม ช่วงนี้กูหลุดเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผม น้อยเลยน้อยตามยถากรรมครับมันไม่แตกก็ชีวิตก็ประมาณนี้แหละ โอเค ใช่เลยซื้อไป มาดูกันสิว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็จะพยายามให้มัน จาก 26K เป็นสัก 100 ล้าน K มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่า กูเพิ่งเจออะไรวะเพื่อนผมเพิ่งเจออะไรวะสวัสดีมิสหาย yo yo what's up bro โอเคครับDamn That be crazy. Oh my god คือถ้าเล่นน้อยแล้วมันเข้านี่ส่วนใหญ่ คือจากเปอร์เซ็นต์น่ะ ยิ่งน้อยยิ่งเข้าใช่คนส่วนสังเกตไหมว่าคนได้ max win น่ะส่วนใหญ่จะ bet ไม่เกิน5นะคุณผู้ชม ใช่เขา bet ไม่เกิน5กันโอ้หัว5ปีเนี่ยก็เดี๋ยวเราพูดเรื่อง max win ต่อ ก็ ผมก็อยากจะลองทำคอนเทนต์อยู่ว่าตามล่า max win ทุกเกมแต่ก็คิดอยู่ว่าจะมันต้องเอาเข้าไปเท่าไหร่วะเพราะว่า bet ไม่เกิน5ไม่ต้องเอาเข้าเป็นถึงหลัก 100K ก็ได้นะผมมาเฮ้ย ว่าเกิดกูก็ต้องเกิดแหละ ตีมารัวขนาดนี้15ฟรีอ่ะ เบิ้มดิเพื่อน โอ้ อ๋อเราซื้อ5,000ลืม <laughs> พูดถึง max win ซื้อน้อยก็เลยคิดว่าเราซื้อไปเท่าไหร่วะเอาเราซื้อ5,000 12หมุนโอ้ย ฟรีเขาติดติดกันเลยว่ะ ได้มา9ฟรีแล้วเนี่ย จะไม่มีเราจ่าย ไม่มีเราจ่ายมีฮอร์โมนแบบนี้ก็ ไม่ได้เลยครับเพื่อน แต่มันต้องโหเข้านะแต่ว่ามันไม่จ่ายคอมโบไม่มาว่ะ โย โยคุณห้า โย16ครับ สวย เต้นเลยไหม thank you brother โยโยโย จำว่ะ โคตรจะโย เฮ้ย ไม่ต้องเล่นแล้วมหากรรมกดฟรี เฮ้ย 10K โอเค โอ้โหไม่มีคอมโบอี เอยโย สวยจริงเพื่อน เปิดกันโอ้โห วาซา โอเคปล่อยไปนะครับคุณผู้ชมดีไซน์ของผม แต่ก็ไม่ได้ขนาดแบบว่า มันมีช็อตไม่จ่ายมันเป็น dead spin เยอะอยู่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ผม แบบ ไม่ได้เข้ารัวๆเป็น dead spin ค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆพอสมควรอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะคร่าวๆกันแล้วกันว่า เราบวกมากี่เท่าจากเดิมพันนะคุณผู้ชม โอ้ก็เกือบ200เท่าอ่ะ ประมาณ196เท่าถือว่าโอเค ซื้อเพิ่มได้นะ เป้าหมายเราอยู่ที่จาก 20K สู่100 ล้าน K นะคุณผู้ชม <laughs> ก็เพอแจ้งไปเรื่อย เมื่อกี้มันโหดละเดี๋ยว เราจะเปิด จ่ายใต้โต๊ะเข้าไป1ดอกอัพ70แล้วได้ไหมคุณผู้ชม speed เป็นเบิ่มๆเลย เอา เฮ้ยได้เป็น100หมุน ว่าเจ้า70ผมแต่ว่าเป็นไรเดี๋ยวเหลือ30แล้วค่อยพอ ก็โอ้โห196เท่าถ้าจะตีเป๊ะๆนะ จากที่เราเดิมพันไป โหดจัด โหดจัดตำแหน่งต่อ ขนาดสงัดลาออกยังบอกว่าโหดจัด เฮ้อะไรวะเนี่ย โอ้พมง โย หุ้ย ระเบิดเถิดรัว โอ้ แต่ยังไม่ได้อะ <laughs> ยังไม่เข้าฟรีนะ แต่ว่าคอมโบสวยว่ะโคตรสวยเลย ทำไมมัน ระเบิดรุ่นรุ่นมาอะไรอ่ะเพื่อน ว้าว อาจจะเพราะว่ามันกินเราจนอิ่มนะมันโดนเราจนอิ่มแบบ เขาเสียค่อนข้างที่จะเสียไปเยอะนะคุณผู้ชม เอโย โอเคโอเค ว้าว This my boss fucking crazy จำเลยอะ Yeah ใช่ สุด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  โอ้ เออ เออตายละ ด้วย ดูเพื่อนเหลือ18หมุนเอาให้หมดเลยก็ได้จาก100หมุนตอนแรกว่าจะเอาแค่70หมุนนะ แต่คือมันค่อนข้างที่จะไหลอ่ะ เข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหมค่อนข้างที่จะไหลผมก็เลยไม่นั่งดูเพลินเลยตอนนี้ก็บอกเหี้ย แต่ว่าไม่มีฟีเจอร์เลยไม่มีฟีเจอร์เข้าเลย แต่เมื่อเงิน เพราะว่านั่งดูอ่ะ ได้ไปเลย เออ โอ้โห <laughs> ลืมแบบหลุดไปเลยอ่ะ นั่งดู เพลินๆไป Oh my gosh เย้ามา อุ้ยอุ้ย มันต้อง4ตัวเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย อ๋อเกือบแล้ว สุดท้าย โอเคก็ย้ำแล้วกัน Let's go โอเคครับมา คอมโบไม่มีเฉย เอ๊ะ เอ๊ะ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  โย่ บูม เอ๊ะเอาเรื่องนะ เฮ้ยเฮ้ย โง่ อ้ยา ไอ้ยา อุ้ย โย โอเค ถือว่า แจม น่าจะ เท่านี้แหละแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แจมแต่ไม่ได้น่าเกลียดโอเค แต่ก็ขาดทุนแต่ไม่ได้น่าเกลียดโอเคเมื่อกี้มือเราไม่อยากยื้อชุดฉุดกระชากกับมันเท่าไหร่ เกมเล่นก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม มาโหเล่นไม่ได้ตอนไหนวะเนี่ย 3,150 เฮ้ย อ๋อตกใจ อุ้ย 15K เลยอ่ะ ไม่ไหววะ ประมาณครับ ต้องค่อยๆนะ เอา กดทีเดียวตาย Let's go.
Free spin.
Oh my god. Let's
Let's go.
go. โยกยังสตาร์ไลท์พินเซส
Riches.
วันนี้เติมสายหวานเนาะ <laughs> สายหวานสายหวาน ก็คล้ายๆกับเห็นแล้วลิมพัทแหละประมาณนั้น แต่ก็ถือว่า คืออย่า
Celestial bliss. Cosmic riches. Glorious.
คูณ15แล้ว
Stardust magic.
แต่ทรงเหมือนว่าไม่ได้เลยว่ะ
Celestial bliss.
เอยโยเพื่อน อะไรมึงเนี่ย โอ้ กำไร700เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เข้าอีก ยก ไม่ยก สุดท้ายต้องค้าง ตัวคูณไม่มี เอาตัวคูณ โอเค อ๋ออย่างไรก็ได้เมกาหรอวะ โอ้ย ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวนะ แพงไปบอกว่า 3,000 27K กับ 3K มันก็น่า จะได้อยู่มั้งครับคุณผู้ชม คิดว่า หรือว่าขอให้โอเคแบบว่าขออย่าจ่ายน่าเกลียดนะ โอ้
Cosmic riches. Star power.
Dancing with the moonlight.
Speed of light.
Stardust magic. Congratulations!
โคตรเกลือเลยไม่คุ้มเลยเป็นเกมอื่นดีกว่าวะ เฮ้ยเกมต่อไปออกเกมใหม่ดีนะ เอ้ยโย มาเกม3กว่าจะหาเจอ ก็อยู่กับไฮนอตเมดัส2แล้วนะฉีกสายหวานแล้วตอนแรกว่าจะคุมโทนสายหวานแต่ว่า ไม่ครับ เริ่มไม่สบอารมณ์กับชีวิตแล้ว2,000แล้วนะ เฮ้ย เหนียวนะ จริง เหนียวอ่ะเหนียวมากเลย โอ้เสร็จหมดแล้ว Go crazy. Oh my gosh. Oh. Oh yeah. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวปะเนี่ย ถามตัวเองนะไหวปะเนี่ย Oh my gosh. I'm crazy. Hey. <clears throat> Oh shit. 139เพื่อนนะเออ อะไรวะหน้าเลย อันนึงมา มันไม่เจอ GMB นะมันแต่งสุดไม่ได้หรอกเพื่อน เออ มันไม่เจอ GMB มันแต่งสุดไม่ได้อย่างเงี้ย ชีวิต เกิน11 เออ16จ่ายมาแล้ว60พอแล้วเพื่อนเราซื้ออะไรวะ1 บาท 1K นะ ผมซื้อ 1K นะคุณผู้ชม ไม่มีตภาพจัดเลยนะมิตรภาพถูกทำลายอ่ะ โอ้ Oh God. Oh my god. โอ้ บ้าเอ้ย นี่พวกเจ้าทำอะไรกับข้าเนี่ย ไม่แรงเลย พอแรงกว่านี้ Oh my gosh โอ้ย ไอ้บายกับตัวคุณนี่ก็เข้ารัวๆนะแต่ว่าแบบ พูดได้ไหม เริ่มจะดีเยอะแต่เหลือ หนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้โยเซนเซออกมา เนี่ย แต่เหลือสุดท้ายเลย โย ได้2.6K แม่งมาช้าไปว่ะ เสี่ยงไหม เสี่ยงสัก 3K แล้วไหม เดี๋ยวเสี่ยงสัก 3K โอ้ย let's go เสี่ยงไหมมันต้องคงต้องเสี่ยงแหละ <laughs> มันก็คงต้องเสี่ยงแหละเพื่อน มันไม่เสี่ยงไม่ได้อะมันต้องเสี่ยง เอาครับคุณผู้ชม เฮ้ย16เท่าเดิมว่ะ เอาดิ 3K อะ 3K แบบเตอรี่อะ ไม่เกิดจะตะเลิดได้ดูงานเนี้ยคุณผู้ชมที่ใส่ของผม เอาอยากจะพิโลออกไหมสปีดลืม เอ้ Oh my gosh เฮ้ เฮ้เฮ้ Oh my god บ้าไปแล้วโอ้ย เลี้ยงสวย แต่เหลือ2หมุนอีกแล้วทำไมช่วงมาตอนท้ายอ่ะโอ้ โหเย้ เฮ้ย ไม่กำลังเชี่ยวเลยหยุดไม่ได้แล้ว <laughs> หยุดไม่ได้แล้วนะ เติมฮอตเติมฮอตสแต็กเราต้องนี่ Let's go มาแล้วที่ตอนท้ายก็ยังเถื่อนเลย มันมาตอนท้ายไง โดนให้สุดโดนให้สุดไป โอ้ยเวรกรรม พอไหมเนี่ย ไอ้ยา10เองเหรอเพื่อน10เองอ่ะ โอ้ โย โย โอ้ ริวสองไหม ไม่มีเหรอ นี่ น่าจะหมดแล้ว โอเคเอาไปเกมอื่นดีกว่านะหาก่อนคุณผู้ชม เอาลืมเปิดไมค์โอ้ตายขอโทษขอไปครับพูดคนเดียวแต่ลืมเปิดไมค์โอ้ยเรา Sugar Rush 1000นะคิดว่าน่าจะให้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ ก็น่าจะได้ all in ที่เกมนี้แหละ แต่ว่าขอเดิมๆไปก่อน ขอเช็ค ต่อ Sugar Rush 1000นะขอเช็คประชากรนะ อุ้ย โย กากแค่เหรอ เราจะซื้อซูเปอร์ไง อะไรวะ ว่าจะจัดซูเปอร์สัก20,000นะคุณผู้ชม กากแค่ใส่มา200รอดไหมเนี่ยกูเนี่ย <laughs> สภาพดูเหมือนจะ โอ้โยเพื่อน ไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทำมึงกาขนาดนี้วะเนี่ย214กูเละเฮียเงื่อน โอ้มา ลงซุปเปอร์เข้ารอบเพื่อน โอ้ my god ซุปเปอร์ต้องเข้าแล้ว ช็อตนี้ต้อง all in แล้วนะคุณผู้ชม ผมคิดหนักอยู่เลยเห็นไหมเออป้าอก็อปะเออ ไป ไม่เอาไม่ดีอ่ะ อ๋อ แต่มันก็อยากให้ปิดด้วย Sugar Rush ไงถ้าปิดด้วย Sugar Rush มันจะโอเคมากเลย Let's go ไป ได้ก็ได้อะไม่ได้ก็ โซนต่อไปครับผมไม่เอา ไม่ได้แล้วโซนต่อไปแล้วนะ โย่ เฮ้ย เพื่อน เชี่ย จบว่ะ ไม่รอดอ่ะ อ๋อ ไม่ไหวว่ะ ไป ไม่รอดจริงว่ะ ภาวนาขอให้เข้าฟรีนะ เฮีย โหอย่างกันเราเนี่ยไม่มีอะไรแบบมาลองละให้เราแบบไปชื่นใจเลยนะ นิสัยของผม คือแม่งแย่จัด โอเคก็สำหรับวันนี้ บอกลาเริ่มรู้จันทาหวังว่าทุกคนจะ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วกันสองผมไม่สนุกเลย โอ้ my god อ๋อ ลาแล้วครับคุณผู้ชม เจอขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบายเจอกันใหม่จ้าในวันที่มีแรง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเคารพกฎชุมชน YouTube เป็นอย่างมากสิ่งที่เห็นอยู่ในวิดีโอเป็นเพียง demo จริงๆ